แปลว่ารัฐบาลอนุทินกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวรายหนึ่ง มีเจ้าสัวประเทศไทยรายเดียวที่มันต้องการข้าวโพด เพราะมันจะเอามาทำอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ขายอาหารสัตว์ให้กับประเทศไทย ขายอาหารสัตว์ให้กับหมูประเทศไทย โดยการปล่อยให้อเมริกายัดไส้ข้อตกลงนี้ข้าวโพดนำเข้ามาที่ประเทศไทย โดยที่ไม่ต้องชำระภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมาย ผลประโยชน์จะตกอยู่กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ค้าเกษตร และสามารถในการที่จะนำส่งส่งเข้าหรือว่าข้าวโพด ซึ่งประเทศไทยเราปกติ เราจะต้องดูแลเกษตรกรข้าวโพด ประมาณ ห้าแสนกว่ารายในประเทศไทย แล้วเราเนี่ยก็จะต้องมีการเปิด แล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด ตามฤดูกาลวันไหนที่ข้าวโพดของเราเนี่ย ไม่ได้มีการเพียงพอ เราถึงจะมีการเปิดเพื่อรับนำเข้า ซึ่งปกติเวลานำเข้า เราไม่ถึงขั้นนำเข้าจากอเมริกา แต่เรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้าจากจีนบ้างหรืออะไรต่างๆ ล่าสุดปรากฏว่าเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียด ปรากฏว่ามันมีข้อตกลงซื้อสินค้าเกษตรจากอเมริกา โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอเมริกาไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมาย เท่ากับเป็นการทำลายวงจร ของเกษตรกรประเทศไทยเลยทีเดียว และกรณีเกี่ยวกับข้าวโพด มีเจ้าสัวประเทศไทยรายเดียวที่มันต้องการข้าวโพด เพราะมันจะเอามาทำอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ขายอาหารสัตว์ให้กับประเทศไทย ขายอาหารสัตว์ให้กับหมูประเทศไทย ขายอาการอาหารสัตว์ ให้กับประชาชนเกษตรกรประเทศไทย เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่ารัฐบาลอนุทินกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวรายหนึ่ง โดยการปล่อยให้อเมริกายัดไส้ ข้อตกลงนี้ ให้มีการอเมริกาปลูกข้าวโพดเยอะมาก และยัดไส้เอาข้าวโพดนำเข้ามาที่ประเทศไทย โดยที่ ไม่ต้องชำระภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมาย แปลว่าอะไร แปลว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ นี่คือข้อที่หนึ่ง ที่เรากำลังปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้ โดยที่นายกรัฐมนตรีไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนสละแอดอะไร แล้วไปเอื้อให้กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ โดยการให้อเมริกานั้น ได้โอกาสนำเข้า ข้าวโพดใน เอ็ม โอ ยู ที่ยัดไส้เมื่อวาน อันที่สอง เกี่ยวกับด้านพลังงาน ประเทศไทยจะต้องรับซื้อ ใดๆเกี่ยวกับพลังงาน ของประเทศสหรัฐอเมริกา และขณะเดียวกันทางด้าน ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่อยู่ในประเทศไทย ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับทางอเมริกา และนอกจากนั้นแล้วเครื่องบินอีก แปดสิบ ลำ เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องไปซื้อเขา นอกจากนั้น ข้อตกลงพวกนี้ประเทศไทยเคยรับรู้ก่อนไหมไม่ แล้วข้อตกลงพวกนี้เนี่ย สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรรับรู้ก่อนไหมก็ไม่ เรื่องสมาชิกวุฒิสภาจะรู้และมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่ดิฉันตัดไปทำไม ก็สวพวกนี้มาจากไหนล่ะ ใช่ไม่ใช่
ใช
ขณะเดียวกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
่
ท่านได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ไหมแล้วได้ทำหน้าที่แทนประชาชนไทยในการทักท้วงหรือไม่ก็ไม่ แต่อนุทินนายกรัฐมนตรีไทยไปเซ็นสัญญามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อกรณีนี้แม้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศพยายามจะมาแถ โดยอ้างว่า กรณีแร่หายาก ที่ sign contract กับประเทศอเมริกา เรื่องนี้เป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือและอเมริกามีวิธีการในการด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอีควาย เป็นนักเลงนอก มึงไม่รู้ด้วยเหรอไม่รู้เรื่องเลยหรือไง วันนี้เนี่ยโดนยัดไส้เขาแล้ว เป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเลยหรือไงว่าเนี่ยโดนยัดไส้แล้ว เขาให้มาเป็นโฆษก
อะไรฮะ
ไม่ได้ให้มาเป็นควาย
เอาไปเนี่ย
เขาให้มาเป็นนายกไม่ได้ให้มาเป็นควาย
ออกกำลัง
และทำไมกลายเป็นเอาประเทศไปเป็นหมอนรองบ่อนให้กับอเมริกา และตอนนี้ประเทศอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ปล่อยโฆษกของเขาออกเอกสาร แถลงการไปทั่วโลกเลย
เหมือนนัก
บอกว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่สุด
อย่างเงี้ย
ของประเทศอเมริกาในการเข้าถึง และในการส่งออกสินค้าทางด้านเกษตรไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มที่ประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วยังได้โอกาสในการ ส่งออกจากอเมริกาโดยสินค้าเกษตรรวมทั้งข้าวโพดมาที่ประเทศไทยโดยที่ จ่ายภาษี นำเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยจ่ายภาษีน้อยมาก และถูกปลอดภาษีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชิบหายอยู่ที่ไหนได้ล่ะครับท่านผู้ชม ไม่ชิบหายจะอยู่ที่ไหนได้ล่ะเราเนี่ย นี่คือข้อที่หนึ่ง และนอกจากนั้นแล้วยังไม่นับกรณีเกี่ยวกับแร่หายาก
มา
ซึ่งกรณีที่อ้างบอกว่าเป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือนั้นไม่ใช่ ข้อตกลงที่คุณเซ็น
นี่ฮะ
มันระบุไว้ว่าเปิดโอกาสให้อเมริกาเป็นประเทศแรก เปิดโอกาสให้ประเทศอเมริกาเป็นประเทศแรก ถึงแม้คุณจะบอกว่าโอกาสนี้เอื้อให้กับจีนเอื้อให้กับประเทศอื่นเช่นเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับแสวงหาความร่วมมือแต่ไม่ ใน เอ็ม โอ ยู ในข้อตกลงคุณบอกเปิดโอกาสให้อเมริกา
ไม่ใช่
เมื่ออเมริกาเมื่ออเมริกาเป็นประเทศแรกแปลว่าอะไร แปลว่าประเทศอื่นมันจะทันไหมเล่า และแปลว่าประเทศไทยจะพัฒนาตัวเองได้ไหมเล่า
นอนนอน
แปลว่าเรื่องนี้ เป็นการล็อกสเปคให้กับอเมริกาเข้าถึงแร่หายากของประเทศไทยที่กำลังจะหายไปที่กำลังจะหมดไปในโลกใบนี้
แอคพอแต่ไม่ต่อย
ส่วนเราได้ประโยชน์อะไรไม่ เราเสียประโยชน์ เพราะว่าในข้อตกลงนั้นไม่เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับอเมริกาจะได้แร่หายากเท่านั้น แต่ข้อตกลงนั้นเรายังต้องไปซื้อเครื่องบินของอเมริกาอีกแปดสิบลำและในข้อตกลงนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับเราจะต้องซื้อสินค้าเกษตร
แล้วไปไปหมด ไม่อยากนั่ง ไม่ได้นั่งไป ไม่เอา เออเอาเล่นบอกไปแล้วดูมาก่อน
ทุกคนกดไลค์ทุกคนเดี๋ยวนั่งฟังเฉยๆนะตอนนี้ ไลฟ์ของดร.มัลลิกากำลังโดนจำกัด กำลังโดนสกัดกั้นเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะ ตอนนี้กำลังช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ไลฟ์กำลังโดนจำกัด นะคะตอนนี้ไลฟ์กำลังโดนจำกัดโดยระบุว่ามีการละเมิดโอเคนะคะ เด็กๆเด็กๆป้าขอก่อนออกไปอยู่ข้างนอกก่อน ป้ากำลังจะต้องไลฟ์อยู่ โอ้โหสุดยอดเลยลุงนัท ปรบมือให้ลุงนัทหน่อยสิ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำ อุปกรณ์สำหรับไลฟ์เคลื่อนที่ของดร.มัลลิกานี่ลุงนัทณัฐพลมหาสุขแทนแทนแทนปรบมือค่ะปรบมือค่ะปรบมือค่ะ เลิศมากเลิศสแมนแตนมากๆ ปะปี ชิบหายแล้วกับพฤติการของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกรณีไปเซ็นสัญญาเมื่อวานนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแร่นะปะปียังมีเรื่องที่เกี่ยวกับล่าสุดคำพูดของนายกรัฐมนตรีไม่น่าเชื่อว่าฉันจะได้ยินจากปากอนุทิน เป็นคนซึ่ง ไม่โง่ก็ไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ไม่โง่ก็คือมีผลประโยชน์เลยอะทำไมล่ะนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง เราต่อสู้เพื่ออะไรเสียขาทหารเพื่ออะไรประชาชนตุยไปเพื่ออะไรเรายังไม่ได้เอาคืนทหารเลยเรายังไม่ได้เอาคืนให้กับประชาชนเลยแต่ปรากฏล่าสุดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยอนุทินชาญวีพูดวันนี้บอกว่า พื้นที่ ที่เรายังไม่ได้คืนแต่ขณะเดียวกันมันก็มีพื้นที่ที่เขมรมันทับซ้อนเราเราก็ทับซ้อนเขมรเป็นบางที่มันบอกว่าพื้นที่บางพื้นที่เป็นของเขมร นายกรัฐมนตรีประเทศไทยพูดว่า พื้นที่บางพื้นที่เป็นของเราแต่บางพื้นที่ก็เป็นของเขานายกรัฐมนตรีประเทศกูกล่าวไว้เช่นนี้วันนี้
ตอนเขาเซ็นหนังสือไปไอ้คุณเป็นเด็กยิ้มล่าเลย ก็กูบอกแล้วให้ดูภาษากายใครได้อะไรบ้างอ่ะ
ขอหน่อย
อะไรอันนี้มันอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้เลยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
จะมีอะไรเอาเถอะ
ไม่รู้โทรศัพท์
เราด่ายายตุ้งติ้งสดิ้งสีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่โง่มาก ที่เสียรู้ให้กับฮุนเซน
แป๊บเดียว
วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีที่โง่กว่าตุ้งติ้งสดิ้งสีโดยที่ไปเสียรู้ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตและทั้งมาเลเซีย
น้องไฟ
ไม่ใช่คำพูดเนี้ยไม่ใช่คำพูดเสียรู้คำพูดคือมันไม่ได้เสียรู้หรอกฟังจากคำพูดดูก็รู้ว่าไม่เสียรู้
ไป ไปไปเลยนะ
ถ้าเสียรู้จะพูดอย่างนี้เหรอ
จริงเหรอเขา
เจตนาอะไรไม่ได้
เขาห้ามใส่
เอาเถอะ
ใส่ได้
ประชาชนกำลังถามว่าคุณมีเจตนาอะไร
อยู่นี่
คุณได้ประโยชน์อะไรจากการ ที่ไปทำสัญญาเมื่อวานนี้ กรณีการเข้าถึงแร่หายาก ทุกคนสงสัยว่าคุณได้อะไร ใครได้อะไร ขณะเดียวกันประเทศไทยเสียอย่างเดียวแต่คุณอนุทินได้อะไร รัฐบาลชุดนี้ใครได้อะไรใครสั่งให้คุณไปทำอย่างนี้
ตัดที่ว่า
ขณะเดียวกันกรณีที่
ไหน
ในสัญญานั้น
นั่นแหละ
ปรากฏมีคอนแทคโดยให้อเมริกา นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งประเทศเรานั้น
อะไรไม่ใช่อันนี้มันอยู่นี่แล้ว เห็นไหม เห็นไหม
มีเกษตรกร ที่จะต้องปลูกข้าวโพด สิบเจ็ดจังหวัด ห้าแสนถึงหกแสนครัวเรือน ปัจจุบันรัฐบาลสองรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่มีโครงการจำนำไม่มีโครงการประกัน นั่นคือรัฐบาล
เก่งไหมพี่
เศรษฐีทวีไส้รัฐบาลเศรษฐากับรัฐบาลแพทองธารซึ่งสองรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่อนุทินร่วมสังฆกรรมอยู่ด้วย ดิฉันและประชาชนสงสัยว่า ประสบการณ์ไม่ได้สอนอะไรคุณเลยเหรอกับการร่วมรัฐบาลมาโดยตลอด และชีวิตเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยจนวันนี้เอกสารที่คุณเซ็นไปเมื่อวานไซไปเมื่อวาน คุณไม่เห็นและคุณไม่อ่านหรือไง
ตรงนี้เหรอ
ว่าการ sign contract นี้
นี่นี่
ประชาชนได้อะไรเกษตรกรเสียเปรียบอย่างไร แล้วประเทศอเมริกายัดไส้อะไรมาและขณะเดียวกันคุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่คุณจะลงนามเลยเหรอ คุณรีบลุกลี้ลุกลนเป็นเพราะว่าคุณโดนจำนนหรือขณะเดียวกันคุณกลัวอะไร และคุณรีบลุกลี้ลุกลนคุณยอมจำนนแล้วก็ทรายไปทำให้ประเทศชาติทั้งประเทศเสียเปรียบเสียโอกาส คำถามก็คือคุณทำไปด้วย สัญชาตญาณอะไรของคุณ หนึ่งคุณทำเพราะไม่รู้ซึ่งเป็นไปไม่ได้การเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องรู้ สองคุณทำเพราะคุณมีผลประโยชน์ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์นั้น สามคุณทำเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรที่ทำให้คนระดับนายกรัฐมนตรีซึ่งมีประสบการณ์การเป็นรัฐมนตรีมาหลายยุคหลายสมัย รู้เท่าไม่ถึงการนี้และอะไรที่ประชาชนไทยได้เปรียบและอะไรที่ประชาชนไทยจะไม่เสียเปรียบไม่มีเลย คนที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดกลายเป็นอเมริกา คนที่ได้ประโยชน์รองลงมาคือประเทศประเทศเขมร
โอ๊ย
ขณะเดียวกันประเทศไทย
ไป
แต่ว่าแต่คำว่าขายชาติเลย แผ่นดินของชาติที่มันฮุบไปเรายังไม่ได้คืนแล้วล่าสุดอนุทินชาญวีกลับพูดในวันนี้ ซ้ำเติมจิตใจของทหารทุกเหล่าทัพและซ้ำใจจิตซ้ำเติมจิตใจ ของคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซ้ำไปอีกนั่นก็คือซ้ำเติมว่า บางจุดเป็นของเขมรบางจุดเป็นของไทยในเรื่องเกี่ยวกับดินแดนอ้าวไอ้ควายงาน